จาก บ้านโสงหมู่ที่ 8ร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านโสงหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 8และลำโพงนะครับ ประกาศหานส พรสิริ กะลำนสพรสิริ นามสกุลกะลำนะครับ ทำกระเป๋าเฮีย <laughs> มารับที่กองบริการนะครับกระเป๋าเงินพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ นางสาวพรสิริอยู่ไหนโปรดทราบมาหา ผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับ บัตรประจำตัวประชาชนนสพรสิรินะครับ เอาทางมาแล้วก็มาที่บันไดศาลานะครับ
ได้แล้วได้กันเนี่ย
พรสิริ จากอำเภอเวียงใหญ่ทำกระเป๋าหายนะครับ จังหวัดขอนแก่น นะพี่น้องมาไกล มารับกระเป๋าด้วยพร้อมบัตรจำตัวประชาชน จะ ผลการแสดงของบ้านโสงหมู่ที่ 8 นะครับ ท่านวิเชียรสายสีแก้วกำนันตำบลทุ่งมน ผู้ช่วยของนนท์สว่างแสง ผู้ช่วยโชพิจาร ผู้โชคนาพานิช วิภาดา อบต.วงหวายพิจาร อบต.ภูมิพิจาร และหลายๆท่านนะครับให้การสนับสนุน ร่วมสืบสานงานประเพณี บุญบั้งไฟ ของพี่น้อง บ้านโซโลโกนะครับ เป็นการแสดงของ คณะหมู่ที่8นะครับ กลุ่มแม่บ้าน ของทีมงาน
เครื่องร้อนกัน เครื่องร้อน ร้อนกับเต้นอลูมิเนียม
นางรำทั้งสวย
ขวัญใจหมู่ 8นะครับขวัญใจหมู่ 8
และสาว
ครับ โอ้
ไม่มี
รำกันอย่างสวยงาม
ที่ไหน จะดูดีเท่า
โอ้ทีมงานดนตรี
ของหมู่ที่8นะครับ ทุกคณะที่ผ่านมา ก็ไม่แพ้กันนะครับ
ทีมงานดนตรีก็
ทีมงานการแสดง
เล่นกันอย่าง
ครับคณะประกวดของ
ไม่
เก่งมาก
เราครับ
พร่องหน้าเวทีนะครับด้านหน้า
มีแต่คนอยู่ดีๆนะ
เป็น
หมดแต่ นะครับ
ของคณะกรรมการ เป็นการแสดงของกลุ่มแม่บ้าน
พยายามยิ้มด้วยนะครับ
และนางงาม
ยิ้มด้วยนะครับนักร้องนักฟังของเราครับยิ้มด้วยนะครับ เพราะว่าคะแนนเรากินแค่จุดเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าคะแนน9ไปแล้วจุดเท่าไหร่นะครับแต่ที่กันมันที่จุดนะฮะต้องยิ้มไปบ่อยนะครับ นะครับแถวนะครับดูนะครับตรงไม่ตรงนะครับเช็คด้วยนะครับทางเราก็รอนะครับ คณะประป่านะครับเชียร์เลยนะครับเตรียมซองไว้เลยนะครับเพราะว่าทุกคณะของเรานี่นะครับตอนนั้นก็ไม่แพ้กันนะครับกินแค่จุดนั้นเองนะครับเพราะว่าสวยงามทุกคณะนะครับวันนี้นะครับ ฝ่ายเชียร์ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับมาทุกหมู่บ้านตำบลของเรานะครับมาเชียร์มาชมให้กำลังใจ บุญประเพณีนะครับของนะครับบ้านโชว์ของเราครับ128นะครับปีนี้ถือว่ายิ่งใหญ่อย่างยิ่งนะครับ คณะกรรมการป่าของเราก็มาหลายสายนะครับมาสนับสนุนนะครับประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 257 ครับบ้านโชว์ของเรานะครับ น้องๆที่มาจากคณะป่าก็ให้สนุกเต็มที่นะครับ
วิดีโออยู่ข้างใน
หลังจากนะครับ ประกวดกันเสร็จก็คงจะมีหน้าเวทีนะครับก็ให้ไปดูกันสนุกสนานเต็มที่ครับ เพราะว่าเราไม่เคยมีปัญหาในเรื่องการทะเลาะวิวาทนะครับ ต้องเล่นให้เต็มที่ครับสนุกสนุกไปครับ กินเหล้ากินยากินได้นะแต่อยู่ข้างนอกครับห้ามนำเข้ามานะครับมากินได้นะครับถ้าไม่ถูกตรวจ นะครับอาจารย์ไปกินน้ำเดือดกับแซ่กินได้ถ้าถูกตรวจ นะครับสนุกนะครับวันนี้อุทิศสาวไปครับไม่ต้องห่วงครับท่านผอนะครับ ส่งเสริมสุขภาพจากจังหวัดใจวันนี้ท่านได้อีกทั้งคู่อาจารย์จะเป็นผู้พันนะท่านผอในสองของเราเครื่องเสียงท่านสุดยอดครับ เขาเรียนซาวนี่ ไม่ต้องนะครับเพราะว่าสู้ไม่ได้นะครับนะอุทิศซาวนี่สุดยอดเลยครับวันนี้นะ ท่านอบตทั้งสามหมู่นะครับเตรียมซองนะครับซองนะ ให้กับคณะนางรำก็ดูด้วยนะครับเป็นกำลังใจ จะมากจะน้อยก็อยู่ที่นั่นนะครับให้กำลังใจนะครับ โอ้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองผู้ใหญ่บ้านเทมาผู้ใหญ่บ้านเจ็ดพอแล้วทุกพ่อรถโอ้ยอาจารย์ที่ไปแล้วเนาะมันยังไม่พ่ออยู่ เจ็ดซองนะครับเจ็ดแล้วนะ แต่ตอนเตรียมมาเจ็ดซองครับก็จะบ้าครับ มาไปพวกใครก็บ้ามากับพวกเราข้างหลังกันเด้อนะครับอะไร ที่แม่ก็เจ็ดซอง อาจารย์นี้ก็บอกให้นะครับผู้รับดูนะครับหัวซองในช่วงต่อไปครับเชิญครับ
อ๋อตีกลองอย่างมันเลยอะ อะ แล้วว่าเบาก็ตีกลองอะ ฮะเบาตีกลองมันอย่าง ฮะ รอเล่น
ก็นะครับประเพณีของเรานะครับ มาเลยครับ มีผู้รับบริจาคอยู่นะครับช่วงนี้นะครับ น้อยมากไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการร่วมนะครับ ประเพณีของเรานะครับ บุญต้นโของเราหมู่ 1หมู่ 2หมู่ 8นะครับ
ได้คนแต่งอ่ะ
เอาตามมันไหลก็เดินไปเดินมาแล้วจะเดินบนแบบ
ลองเข้าไปได้ไหน อ่ากอด้วย